สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม เป็นเดือนแห่งเทศกาล
ดังขึ้นอีก ดังขึ้นอีก ดังขึ้นอีก
เทศกาลฮาโลวีนนั่นเอง ติ๊กก็เลยอยากทำ squishy ให้เข้ากับเทศกาลนะคะ ติ๊กก็จะใช้ squishy เป็นเค้กหนึ่ง เป็นเค้กช็อกโกแลตเนาะ เค้กช็อกโกแลตที่มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน เนื้อนุ่มมาก แบบชอบมากอะ แล้วก็จากตำหนิตัวนี้นะคะ ก็คือแหกมากๆ ดูสิ เป็นแตกๆแตกๆแตกๆอะ แล้วก็มีรอยกดทับตรงนี้นะคะ แล้วก็โอ้ my god สตรอเบอรี่ก็คือไม่ไหวแล้ว ครีมตรงนี้จะขาดเหมือนกัน ก็คือตำหนิก็เยอะพอสมควร แต่ยังไม่ได้จบแค่เค้กแค่นี้ ไม่ได้จบแค่นั้นทุกคน ยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เจ้าหญิงนิทรานี่เองนะจ๊ะ เป็น squishy ของดิสนีย์นะคะ นี่ แล้วถามว่าสองคนนี้จะเอามาทำอะไร ติ๊กจะทำเป็นเค้กเจ้าหญิงฟักทอง เค้กฟักทองเจ้าหญิง มันควรจะเป็นชื่อไหน เค้กฟักทอง แล้วก็เจ้าหญิงฟักทอง รวมกันเป็นเค้กฟักทองเจ้าหญิง เค้กเจ้าหญิงฟักทอง เค้กเจ้าหญิงฟักทองแล้วกัน อย่างแรกที่ติ๊กจะทำก็คือติ๊กจะเอาสตรอเบอรี่ออกนะคะ แล้วก็ครีมตรงนี้เอาออก แต่ว่ายังเก็บอีส่วนข้างหลังอันนี้ไว้อยู่นะ
เค้กชิ้นเนี้ยนุ่มมากแบบชิ้นใหญ่ด้วย ส่วนราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท เป็นราคามือสอง ส่วนเจ้าหญิงนิทราที่เดี๋ยวจะเอามารวมร่างด้วยกันเนี่ย เป็น squishy ของดิสนีย์ราคา สิบสอง บาท เป็นราคามือสองเหมือนกัน ถ้าใครหามือสองอยู่ดูได้ใน ไอ จี แฮชแท็ก squishy มือสอง อันนี้ดูได้เลย แต่ว่าติ๊ดไม่ได้ขายนะคะ <laughs> ติ๊ดขายจากนี่แหละ บอกเลยว่าขึ้นเป็นตับดูทีตาลายไปหมด ยาดมต้องเข้า
มันตัดกินเนื้อเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวลองเอาเจ้าหญิงไว้สิ ดูเป็นยังไง ก็น่ารักอยู่นะ เหมือนเจ้าหญิงมันอยู่ตรงที่โบลงไปพอดีเลยอะ ดีมาก เลิศเลย เลิศเลย perfect ที่กาวเลยละกัน ที่จะใช้เป็นกาวยูฮูเหมือนเดิมนะคะ
กาวยูฮูตัวนี้ที่ติใช้เป็นกาวสำหรับติดโฟมอะไรแบบนี้เลย แต่ติดแล้วก็ต้องทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะ ให้เขาแห้งให้เขาแบบมีเวลาเกาะกันก่อน แต่นี่ติดใจร้อนมันก็เลยไม่ติด ไม่รู้รีบอะไร แล้วก็เลยลองเปลี่ยนเป็นใช้ปืนกาว แต่จริงๆ squishy เนี่ยมันก็จะไม่เหมาะกับการใช้กาวร้อนนะ คือความร้อนกับอะไรพวกนี้มันไม่ได้ถูกกันขนาดนั้น
ทุกคนว่าได้ยัง มันไม่ยอมตั้งอ่ะ ทำไมอ่ะ ที่จะใช้ยูวีอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมรูปผม เอ๊ะ เพราะว่าเป็นคนละวันแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ตัวอิงยังมีความแบบเอ็นไปข้างหน้าเหมือนจะล้มนะคะ ต้องเอากาวมาติดตรงผมเขาแน่นอน ทางเดียว
ตัวเจ้าหญิงกับเค้กมันติดกันแล้วนะ แต่อย่างที่บอกเจ้าหญิงมันเอนไปข้างหน้ามากเกินไปมันควรจะล้ม ติ๊กก็เลยเอากาวเพิ่มเข้าไปช่วงระหว่างผมกับวิปครีม แล้วก็เอายางรัดไว้เพื่อที่มันจะได้ติดกัน แต่ติ๊กก็เก็บรายละเอียดตรงวิปครีมที่มันจะขาดออกจากเค้กอีกนิดหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้ลืม แล้วก็เอายางรัดไว้เหมือนเดิมเลย ตอนนี้เจ้าหญิงเหมือนโดนจับเรียกค่าไถ่แล้วหนึ่ง ระหว่างที่รอแห้งติ๊กก็เลยเก็บผิว squishy ให้เนียนเลย โดยติ๊กใช้กาว สามดี คนดีคนเดิมไม่เปลี่ยนใจ แต่เอาจริงๆนะ ควรรอให้ส่วนที่เพิ่มเข้าไปมันแห้งสนิทก่อน เพราะทำแบบนี้มันลำบากมากค่ะ มันต้องแบบระวังสุดๆ
อย่ามา เออ สรุปเจ้าหญิงคือไม่ยอมอยู่ใช่ปะ มันไม่ยอมขึ้นมาให้อ่ะ อยากได้ประมาณนี้อ่ะ ทำไงดี ทำไงดีเนาะ Oh my god.
Many unbearable hours later.
พอรวมร่าง squishy เรียบร้อยแล้ว ก็ถึง part ที่ I love สุดๆ ก็คือการลงรองพื้น ติ๊กใช้สีรองพื้นของ เอส ที ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองค่ะ ทุกอย่างซื้อเอง ทาสีรองพื้นทั่ว squishy เลย ทำเหมือนมันแบบเป็นสิ่งนี้มาตั้งแต่เกิดอะ เวลาลงรองพื้นก่อนเนี่ย มันจะทำให้ลงสีได้ลื่นขึ้นอีกนะ และแล้วก็ถึงเวลาลงสีของจริง จะทาส่วนเนื้อของเค้กก่อนนะ อยากได้เป็นสีเหลืองๆส้มๆ สีอ่อนๆ เออแบบอารมณ์แบบเหลืองส้มอ่อน ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรค่ะ แต่แบบเหลืองๆส้มๆเอางี้ แล้วก็อันเนี้ยใส่สีส้มเยอะเกินมันเลยออกมาเหมือนสีเนื้อผิดแผนไปหน่อย <laughs> ติจะเว้นช่วงตรงกลางเอาไว้นะคะ ตรงนี้จะเอาไว้เป็นไส้เค้กก็คือจะให้มันเป็นอีกสีหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็สีที่ติใช้ก็คือสีซากุระนะ ดีมากชอบมาก แต่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะ มันใช้ดีจริง เนื้อมันแบบแน่นอะทาสีแล้วสนุกมาก ไม่ต้องทาสีซ้ำๆย้ำๆหลายรอบเนาะ อันนี้เริ่มคิดแล้วว่าสีมันไม่ใช่แบบที่คิดไว้ ไม่ใช่อย่างยิ่ง แต่ไม่เป็นไร เราก็พักเขาไว้ก่อน ส่วนสีที่เหลือนะคะ ไม่ได้ทิ้ง เอามาใช้เป็นสีผิวเจ้าหญิง แต่เพิ่มความเข้มไปอีกนิดนึง อ่า อันนี้คือสีเนื้อที่ถูกต้องถูกใจที่ติ๊กคิดไว้นะคะ ที่จะใช้เป็นสีผิวของเจ้าหญิงเลย กลับมาทำส่วนเนื้อเค้กที่ลงสีผิดไปเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง ผสมสีเหลือง สีขาว แล้วก็สีเนื้อก่อนหน้านี้เข้าไปด้วย คราวนี้ไม่พลาดแน่นอน อันนี้คือทาสีใหม่ไปแล้ว แต่พอทาเสร็จเพิ่งรู้ว่ากล้องมันตัดไป ปวดหัวเลยจ้ะ ไปทำวิปครีมกันต่อเลยดีกว่า ใช้เป็นสีขาวนะคะ บีบใส่ไปเลยจ้ะ ง่ายดี แต่ประเด็นคือเหมือนจะบีบเยอะเกินไป ก็คือต้องป้ายออกไม่หยุด มาต่อกันที่ผมเจ้าหญิงดีกว่า คือผสมสีไว้แล้ว แต่มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่สีที่คิดเลย ตอนนั้นน่ะของจริงก็ว่าเข้มแล้วนะ แต่ในกล้องอ่ะเหมือนเข้มกว่าของจริงเยอะเลย สีที่ติ๊ดอยากได้คือสีส้มแบบส้มฟักทองนะ แต่อาจจะเข้มกว่าฟักทองหน่อยนึง งงปะ พอผสมสีเหลืองเข้าไปปุ๊บ เอาละ สีที่ถูกต้องมาแล้ว ดูนิ้วก้อยตีสิ เกร็งเชียว พูดถึงนิ้วก้อย ตอนเด็กๆติ๊ดเคยนิ้วก้อยจะหักด้วยนะ ไม่ใช่จะหัก หักเลยแหละ ตอนนั้นน่าจะแบบปสองปสามได้มั้ง แบบตัวเล็กๆ พุงกำลังป่องๆอยู่เลยอะ ตอนนั้นไปเรียนพิเศษที่หนึ่ง แล้วเป็นช่วงพักกลางวัน ประตูห้องมันก็แบบเปิดกว้างเลย ติ๊กก็ยืนอยู่หน้าห้อง แล้วก็ไปจับไอ้ตรงที่เข้าประตูอะ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ติ๊กไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แล้วครูในห้องอะเขาก็ปิดประตูแบบปิดแรงมาก เท่านั้นแหละค่ะ ได้เข้าเฝือกเลยค่ะ คือครูเขาไม่รู้ว่าติ๊ดจับอยู่ไง คือคิดออกไหมว่าใครจะไปรู้ว่ามันมีคนจับอยู่ แล้วครูบอกว่าตอนแรกอะปิดเบาๆ แล้วมันปิดไม่ได้ ทีนี้ก็เลยแบบปิดแรงๆเลย แต่คือเอาจริงนะ ที่ครูบอกว่าครั้งแรกเขาปิดเบาๆอะก็คงเบาจริงอะเพราะว่าตอนนั้นติ๊ดไม่รู้สึก กลับมาต่อที่สกุชี่เลิกเมาก่อน ทีนี้ติ๊ดก็จะทำไส้กลางของเค้กที่เว้นไว้ตอนแรกนะคะ อันเนี้ยอยากได้สีที่ออกส้มฟักทอง แต่ว่าอ่อนลงมาหน่อย และติดผสมสีอีกแล้วค่ะ นั่นคือสีผมเจ้าหญิงนะ เมื่อกี้เอาแต่เล่าเรื่องไง จะบอกอยู่ว่ารู้สึกว่ามันยังแดงไปอยู่นะคะ ผมมันต้องอ่อนกว่านี้หน่อย รอบนี้แหละ ใช่แล้ว ใช่จริงๆ ไอ้สีส้มมันเนี่ยที่ผสมใหม่อ่ะ ยังจะให้เป็นหน้าเค้กด้วยที่แบบตัวเคลือบเค้กทั้งหมดอ่ะ มันเรียกหน้าเค้กไหมหรือว่าอะไรไม่มั่นใจ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ ในกล้องมันเข้มกว่าของจริงจริงๆนะ เหมือนติดปรับค่ากล้องผิดตอนนี้ติดจะทาสีมงกุฎนะคะ ติดอยากได้เป็นสีเขียว อารมณ์เหมือนสีขั้วฟักทองอะฟักทองมันก็จะเป็นขั้วสีเขียว แล้วก็ตัวฟักทองสีส้มเนาะ ชุดเดรสเจ้าหญิงจะเป็นสีส้มตัดกับสีเขียว สีเขียวเดียวกับมงกุฎเลย ส่วนชุดจะเป็นสีส้มที่เข้มกว่าสีที่ทาไส้เค้กนิดนึง เมื่อกี้พูดว่ามังกุฎหรือมงกุฎ มงกุฎ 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 อ่ะ ช่างมัน ที่ไส้เค้กจะแต้มสีส้มเข้มลงไป เป็นกระจายกระจายเนาะ อารมณ์แบบว่าเค้กชิ้นนี้มีเนื้อฟักทองด้วยนะจ๊ะ มาถึงจุดที่ต้องเตรียมใจตอนทำอีกแล้วจ้า ส่วนของหน้าตานั่นเองเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนอันนี้ติดไม่ค่อยถนัดเลย ปกติก็คือตั้งแต่เด็กวาดตาไม่เคยเท่ากันเลย ติดจะเริ่มจากปากก่อน ปากเจ้าหญิงที่คิดไว้คือเป็นคนปากเซ็กซี่อวบอิ่ม อันนี้ได้แหละ ต่อมาที่ตา คือติดพยายามจะวาดตาให้มันเป็นทรงเดิมของสกุชชี่เลย แต่มันไม่ได้อะไม่แข็งแรงขนาดนั้น คือแบบเหมือนผีเลยอะ เอาใหม่อีกทีนะ รอบนี้ร่างดินสอก่อนเลยจ้ะ แต่ว่าไม่เอาตาแบบเดิมแล้ว จะเอาเป็นตายิ้มนะคะ เราจะบอกว่าร่างไม่ถนัดเลย เพราะว่าติดเค้กเนี่ยด้านล่างเนี่ย มันแบบพื้นที่ขยับมือไม่พออะ เริ่มจากปากก่อนเหมือนเดิม ใช้เป็นตัวดอทนะคะ ถ้าใช้พู่กันแล้วรู้สึกมันคุมยากกว่าตัวดอท คือพู่กันมันจะมีความอ่อนของเขาอะ ปาก ผ่านไปด้วยดี คิ้ว ผ่านไปด้วยดี ตา ถึงกับต้องหมุนน่ะ โอเค การหายใจแทบตาย เติมขนตาสักหน่อย ขาดไม่ได้หรอกนะอันเนี้ย ส่วนตาอีกข้างนั้น อ่ำ ก่อนแก้ตาขอทำปากให้เสร็จจริงๆก่อนละกันเนาะ โซคิวอ่ะ เอาจริงๆนะ อันเนี้ยลบแล้วเขียนใหม่รอบที่ห้า แต่ว่าไม่ได้เอาให้ดูนะคะ เพราะว่ามันนานเหลือเกิน ก็เลยตัดเป็นรอบนี้ให้ดูเลยว่ามันได้แล้วนะ พอได้ปุ๊บก็เติมขนตาสิคะรออะไร แล้วก็เก็บรายละเอียดส่วนเกินอีกนิดนึง และนี่คือเค้กเจ้าหญิงฟักทอง